สวัสดีครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับ ก็เป็นคำพยากรณ์ การย้ายราศีของดาวพระราหูนะครับ ซึ่งก็จะทำการโคจรยกย้ายใหญ่ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาตีสองยี่สิบสี่นาที นะครับ ท่านก็จะยกย้ายออกจาก ราศีพฤษภนะครับ ก็เข้ามาอยู่ ที่ราศีเมษในรอบ สิบแปด ปีนะครับ ก็คือ สิบแปด ปีเนี่ย พระราหูท่านจะวนกลับเข้าสู่ราศีเมษหนึ่งครั้งนะครับ และการโยกย้ายครั้งนี้ของพระราหูนะครับ ท่านก็จะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีที่มีความแตกต่างกันไป อาจจะมีความมากน้อยตามแต่มุมและองศาที่พระราหูนั้นท่านทำมุมส่งกำลังถึงลัคนาจุดเกิดนะครับ ทีนี้พระราหูเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะเป็นบาปพระเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นถึงหนึ่งในสามตรีเทพใหญ่ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นดาวฝ่ายร้ายนะครับ แต่ถ้า ใช้ให้เป็นชีวิตก็จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะพระราหูนะครับ ท่านจะโดดเด่นมากในเรื่องของความเฉลียวฉลาดนะ มีการพลิกแพลงเอาตัวรอดได้เก่ง สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็จะมีเสน่ห์ในการค้าการขายด้วย เพราะว่าก็จะมีกลยุทธ์นะครับ กลเม็ดเคล็ดลับผุดไอเดียแบบแปลกๆแหวกแนวไม่ซ้ำแบบใคร เออแถมล้ำนำยุคนำสมัยด้วย หัวคิดการอ่านเนี่ยก็มักจะวางแผนคาดการล่วงหน้าเสมอนะครับ ก็คือเป็นคนมองการไกลนั่นแหละ นอกจากนั้นก็จะมีงานด้านการออนไลน์นะ หรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ก็ค่อนข้างจะทำได้ดี งานที่ทำกันเป็นทีมงานต่างประเทศงานนักการแสดงนะครับ งานบนเวทีงานที่ ต้องมีการเสนอตัวนะครับ งานที่ออกสีเทาๆด้วยก็มีนะ หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกสถานบันเทิงเครื่องดื่มของเมาพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างก็คือการลุ่มหลงมัวเมานั่นแหละครับ พวกความเชื่อหรือว่าคิดเข้าข้างตัวเองโดยขาดการไตร่ตรองนะครับ เวลารักก็ค่อนข้างจะรักมาก ชอบก็ค่อนข้างจะชอบมาก หลงก็หลงจนหัวปลักหัวป่ำนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะใช้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกนั้นนำหน้าเหตุผลอยู่เสมอ นะครับ อีกอย่างนะ นิสัยก็อาจจะออกห้าวๆกวนโอ้ยอยู่สักหน่อยนะครับ ชอบทำอะไรที่มันสวนกระแสนะครับ สวนทางชาวบ้านหรือว่าผิดแปลกแหวกแนวออกไปเป็นต้นนะครับ แต่ก็เอาเถอะนะครับ ภาพโดยรวมของการย้ายของพระราหูในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่ามีดีมากกว่าเสียกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะ เพราะว่าท่านย้ายมาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนธาตุไฟ ก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนั่นแหละครับ ส่วนจะ เป็นไปในทางไหนเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะ เอาก็มาดูชาวกุมนะครับ ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกๆปี ซึ่งก็คือ ชาวราศีกุมนะครับ การย้ายของพระราหูในครั้งนี้ นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับชาวกุมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพระราหูนั้นท่านเป็นดาววาสนาของชาวกุมนั่นเอง นะช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณปลายปี หกสิบสาม จนเข้ามีนา หกสิบห้า นะครับ พระราหูนั้นท่านสถิตอยู่ในเรือนพันธุ ก็ถือว่าเป็นเรือนที่ดีนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่พระราหูท่านอยู่กลับเป็นนิด เอออ่อนกำลังนะครับ ก็ถือว่า อ่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวกุมนั้นค่อนข้างที่จะมีความเครียด คิดมาก เออมือกุมกระหมับอยู่พอสมควรจุดที่หนึ่งเลยนะ นอกจากพระราหูท่านจะเป็นนิดแล้ว การที่ดาวธาตุลมไปอยู่ในเรือนของธาตุดินนั้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่มันก็จะมีความยาก มันจะมีอุปสรรคมีปัญหา อยากจะลงทุน อยากจะค้าจะขาย หรือแม้แต่การเดินทางการเจรจาดีลงานในที่ต่างๆนะครับ มันก็มักล้วนแล้วแต่มีเหตุติดขัด โดยส่วนมากนะครับ ชาวกุมก็มักจะตกเป็นรองด้วยซ้ำไป ต้องกล้ำกลืนฝืนทน เออได้รับผลของความไม่ยุติธรรมนะครับ มันเหมือนกับถูกมัดมือมัดเท้าแล้วโดนชกอ่ะ เออ ขยับมากมันก็ไม่ค่อยที่จะได้นะ เดินทางปุ๊บมีปัญหาปั๊บทันทีเลยนะครับ หรือหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะ อืม มันอาจจะมีเหตุให้ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ไปเรื่อย นะครับ ก็อาจจะมีภาระความลำบากในเรื่องของที่อยู่นะครับ หรืออาจจะต้องได้เข้าไปดูแลนะครับ รับผิดชอบกับผู้คนในบ้าน เออ หลายๆคนก็อาจจะ ได้ซ่อมแซมปรับปรุงบ้านเรือนที่พักที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะ รวมไปแม้กระทั่งก็อาจจะได้เป็นหนี้ระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะครับ เพราะว่าดาววาสนาที่ไปอยู่ในเรือนพันธุนั้นมันบ่งบอกว่า ชีวิตจะมีความมั่นคงนะครับ ก็จะมีหลักทรัพย์เป็นรากฐานเพิ่มเติมเข้ามา แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ ดาวธาตุลมท่านไปอยู่ในเรือนของธาตุดิน ก็อาจจะต้องแบกหนักอยู่พอสมควรกับภาระที่คุณถือครองอยู่นะครับ อีกทั้งพระราหูท่านก็ยังอ่อนกำลังด้วย ผมก็มองว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีภาระ เกินกำลังของตัวเองที่จะแบกไหวด้วยซ้ำไป หรือไม่รายรับรายจ่ายมันก็ไม่ค่อยที่จะ balance กัน เออหลายคนอาจจะจ่ายออกหนักมากกว่ารับเข้ามาด้วยซ้ำไป อีกอย่างนะครับ พระราหูที่ท่านเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุนั้น ภายในบ้านในเรือนก็อาจจะไม่ค่อยจะสงบมากนักสักเท่าไหร่นะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยครั้ง มีปัญหากับคนในบ้านหรือว่าเหล่าญาติๆนั่นแหละครับ หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายภายในบ้านก็ได้นะ แต่นั่นก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าจะพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันดีหรือว่ามันเสียเลยซะทีเดียว แต่ผมก็มองว่าน่าจะดีมากกว่าเสียนะครับ โอกาสก็ยังมีเข้ามาอยู่ตลอด ถึงแม้ว่า บางจังหวะบางโอกาสมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่คอยใจดีคอยหนุนหลังคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ ไม่มากก็น้อยละลองเอาไปสังเกตดูได้ แต่ก็เอาเถอะครับ มันก็ผ่านมาแล้วนะ กับความอึดอัดและก็ติดขัด และพอขยับเข้ามาวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกสิบห้า นะครับ เวลาตีสองยี่สิบสี่นาที ดาวพระราหูท่านจะยกย้ายออกจากเรือนพันธุ แล้วก็เข้าสู่เรือนสหัชชะ คือหนีออกจากความเป็นนิจอ่อนแรงอ่อนล้าหมดกำลัง แล้วก็ขยับเข้ามาเป็นทั้งเทวีโชค แล้วก็ปกิณกโยคอยู่ที่ เรือนชะตาที่สามโยกหน้าต่อลัคนาจุดเกิดนะครับ ดังคำที่ว่า พระราหูเป็นสามพระภูบาลจะให้สถานะยศและเงินทอง โอ้ยผมบอกเลยนะครับชาวกุม ลองนับย้อนกลับไปดูนะที่ผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปี ก็ค่อนข้างที่จะลำบากแทบจะต่อเนื่องเลยนะครับ มันมีความทุลักทุเลล้มลุกคลุกคลานกันมานะครับ อาจจะมีดีสลับอยู่บ้างพอได้หายอกหายใจกัน แต่มันก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่าดีเลยซะทีเดียวนะครับ ก็อาจจะมีเริ่มตั้งตัวได้อยู่บ้างในช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่แหละ ถึงแม้จะลำบากแล้วก็ มีความจุกจิกอยู่บ้าง แต่ก็สามารถที่จะวางรากฐานชีวิตได้นะครับ แต่พอพระราหูท่านขยับในวันที่ สามสิบ มีนาปี หกสิบห้า นะครับ แล้วท่านก็จะอยู่ยาวไปเลยอีกประมาณปีครึ่งหรือก็คือ สิบแปด เดือน ชาวกุมดวงจะพลิกนะครับ ฟ้าจะเปิด ชีวิตความเป็นอยู่การงานการเงินการเรียนการเดินทาง แม้แต่ความรักนะครับ จากที่ผ่านมานั้นมันมีความอึดอัดติดขัดแล้วก็จุกจิกอยู่พอประมาณ แต่นับจากนี้ไปมันก็จะมีความราบรื่นขึ้นนะครับ มันจะมีความรุ่งโรจน์แล้วก็รุ่งเรือง เออ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าสำหรับชาวกุมนะ ผมมองว่าเรือนสารชานั้นเป็นเรือนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าชาวกุมนั้นเป็นคนธาตุลม ดาววาสนาเองก็เป็นดาวธาตุลมด้วย จึงเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งนะ หรือว่าเป็นผู้ที่ทำอะไรไม่ซ้ำซากไม่จำเจ ถ้าเป็นแบบนั้นนะชาวกุมไม่ค่อยชอบนะครับ ฝันไกลสังคมกว้าง แล้วก็มีความมุ่งมั่นแรงกล้ามากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าอาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ในบางครั้งก็ตามขึ้นอยู่กับอารมณ์ของนางอะนะ <laughs> ดังนั้นนะครับ เรือนสาชะสำหรับชาวกุมจะเปรียบเสมือน terminal จุดศูนย์รวมในการกระจายออกไปในทุกๆสาขาทุกๆเรื่องราวของชีวิตเลยนะ เอาลองไปสังเกตดูได้ปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมา เรือนสหัชชะมันติดติดขัดขัดนะครับ ชีวิตจะทำอะไรก็มักจะติดขัดยุ่งยากมีปัญหา เออ จะคุยงานเจรจางาน โอ้ย ปากเปียกปากแฉะ ก็ยากที่จะสำเร็จนะครับ จะเสนอโครงการอะไรไป ก็มักจะมีคนมาขัดมาเตะตัดขา อารมณ์มันก็อึดอัดเหมือนมันไม่ได้ระบาย ใครเข้ามาใกล้ก็พลอยที่จะพานหาแต่เรื่องเขา มันจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ แต่พอพระราหูย้ายครั้งนี้นะ ท่านเข้าเรือนสาชะเต็มๆเลย โอ้ยเบิกเลิกเบิกชัยกันได้เลยนะครับ ชาวกุม เอาลองไปสังเกตดูได้ ชีวิตจะมีความปลอดโปร่งโล่งใจสบายขึ้นเยอะเลยในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ที่มันเคยติดเคยขัด สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากเลยก็คือ สังคมนั้นจะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ จากที่ผ่านมามันอาจจะเหมือนกับถูกมัดมือมัดเท้านะ ขยับมากไม่ได้ จากนี้ไปพวกพันธนาการเหล่านั้นก็จะถูกปลดออก มันมีความเป็นอิสระมากขึ้นนะครับ ได้เดินทางบ่อยขึ้นนะ ก็อาจจะมีการติดต่อเจรจาค้าขายเพิ่มขึ้น หรือแม้แต่การดีลงานต่างๆเองก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ หลายคนที่กำลังรอเดินทางไกลไปต่างประเทศนะ เออ หนทางมันก็ปลอดโปร่งโล่งแล้ว ก็คงจะได้ไปเร็วๆนี้แหละครับ และเนื่องจากดาววาสนานั้นเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนสหัชชะ อารมณ์มันก็จะสดใสเบิกบานมากขึ้นแต่เก่าก่อนนะครับ ทำให้เกณฑ์ของความขัดแย้งกับคนรอบๆตัวเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไป จริงๆแล้วนะชาวกุมเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนน่ารัก เออ มีเสน่ห์อยู่ภายในตัว เป็นคนชอบพูดชอบเจรจา เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับ บางทีก็ตลกด้วย คือรวมๆแล้วนะมันค่อนข้างที่จะ มีแรงดึงดูดในตัว ให้ผู้คนเข้าหาไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ด้วยนะครับ นี่แหละครับพออารมณ์มันสดใสเบิกบานขึ้น มิตรมากมายก็จะเข้าหามีเสน่ห์ในการพูดกันเจรจา รวมไปถึงการค้าการขายต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จได้ดีด้วยนะครับ งานค้างานขายจะมีกำไรกำไรมากขึ้นนะ จะมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แม้แต่งานออนไลน์พวกทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะมีผู้ติดตามเยอะมีคนให้ความสนอกสนใจเยอะ อีกทั้งลูกค้าเก่าๆที่เคยขาดหายไปนาน ก็มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ การดีลงานทางไกล การติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือว่างานต่างประเทศนะครับ แม้แต่พวกงานออนไลน์ พวกธุรกิจค้าขายแลกเปลี่ยน เก็งกำไรหรือแม้แต่งานประมูลนะครับ ก็มักจะมีโชคมีลาภไหลเข้ามาอยู่เนืองๆนะครับ เอาเป็นว่างานฟรีแลนซ์นะ งานอิสระสังคมจะกว้างขึ้น โอกาสเองก็จะเปิดมากขึ้นด้วยนะครับ หยิบจับอะไรมันก็จะสำเร็จได้โดยง่าย มีคนคอยให้การสนับสนุนและก็ช่วยเหลือส่งเสริม โอ้เรียกได้ว่านะครับ ผลประโยชน์การเงินการทองนี่ไหลเข้าดีมากๆเลยนะครับ หัวคิดผุดไอเดียใหม่ๆ จินตนาการก็ออกในแนวแปลกๆแหวกแนวออกไป แต่พอทำแล้วมันกลับเออลงตัว ทำแล้วมันกลับ work มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกจริงๆ ลองเอาไปสังเกตดูนะชาวกุมนะ คือทำอะไรมันก็เข้าล็อกไปหมดเลย แม้แต่งานประจำก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายต่างก็ล้วนแล้วแต่ จะหันกลับมามอบความเอ็นดูคอยช่วยเหลือให้นะครับ ใครที่กำลังหางานอยู่ก็ก็จะได้งานนะ ใครที่ มีงานประจำทำอยู่แล้วโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการปรับสถานะที่สูงขึ้นรายได้ที่มันมั่นคงขึ้นสม่ำเสมอขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมันก็จะมีมากด้วยนะครับเพราะว่ามีคนคอยส่งเสริมผลักดันแล้วก็ช่วยเหลือจนออกหน้าออกตาเลยเออจนคนรอบๆข้างคอยอิจฉานู่นแหละ ภาระหน้าที่ต่างๆก็จะมีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีคนหนุนส่งมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มี power สูงกว่านั้นคอยผลักดันคุณอยู่นั่นเองนะครับทำให้ภารกิจต่างๆของชาวกุมมันจะมีความสำเร็จได้ง่ายนะครับลองเอาไปสังเกตดูได้นะโครงการหรือว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ที่ช่วงก่อนหน้านี้คุณได้พยายามผลักดันแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะพัฒนาไปได้อย่างช้ามากจากนี้ไปความคล่องตัวนะครับมันก็จะมีมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยล่ะ หรือนะครับหากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนอะไรไปแล้วจากนี้มันก็จะเป็น จังหวะของช่วงขยับขยายนะครับแต่กิ่งก้านขยับขยายสาขาออกไปมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นถือว่าภาพโดยรวมๆนี้ดีมากๆเลยชีวิตจะมีไฟมีความฝันตั้งหวังขึ้นมากลับอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเป้าหมายและที่สำคัญนะจะมุ่งมั่นมาก เป้าหมายจะพุ่งไปประเด็นที่เรื่องของการงานอย่างเดียวเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้ามองเข้าไปในมุมของการงานนั้นถือว่ามันเป็นช่วง น้ำกำลังขึ้นนะครับฉะนั้น ชาวกุมก็ต้องรีบตักรีบตวงกันให้เร็วๆก็แล้วกันนะครับเพราะมันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะหยิบจะจับอะไรมันก็จะเป็นเงินเป็นทองแล้วก็เป็นผลตอบรับกลับมาที่ดีส่วนคุณน้องคุณหนูในวัยเรียนนะครับก็จะมีความตั้งอกตั้งใจใฝ่เรียนรู้มากขึ้นนะหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะหาที่ติวหาที่เรียนพิเศษเพิ่มเติมเพื่อหวังผลในการสอบแข่งขันโยกย้ายไปอยู่ที่เรียนใหม่ๆหรือว่าที่ศึกษาใหม่ๆที่มันมีความก้าวหน้าดีกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ก็เป็นว่าการเรียนดีนะ เออไม่มีจุกจิกติดขัดเหมือนกับช่วงปีหกสิบสี่ที่ผ่านมาซึ่งเป็นปีแห่ง โคโรนาไวรัสนะครับก็คงจะขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากเอาไว้ตรงนี้ก่อนภาพโดยรวมๆพระราหูย้ายครั้งนี้มีดีมากกว่าเสียนะครับสำหรับชาวกุมมีโชคจากการเดินทางนะโอกาสดีๆจะเข้ามาจากสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อของคุณนั่นแหละงานเด่นเงินดีความรักก็จะเป็นต่อนะครับสามารถที่จะเลือกใช้โปรโมชั่นได้ตามใจค่ายไหนที่มันห่วยนะครับมันไม่ดูแลบริการหลังการขายหรือว่า เออ service ไม่ดีสามารถที่จะย้ายค่ายได้ทันทีเลยนะครับซึ่งค่ายอื่นๆมันก็มีโปรดีๆรอคุณเพียบอยู่แล้วนะครับแต่จุดที่อยากจะให้ระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งก็คือ ด้านอารมณ์ของ เจ้าชะตาเนี่ยแหละครับ และก็การชอบขัดนะต่อต้านเนี่ยนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะถึงแม้ว่าจะบอกว่าคุณนั้นมีสิทธิ์ที่จะสามารถเอาแต่ใจได้นะครับเพราะว่า คุณนั้นเป็นดาวเด่นคุณนั้นเป็นคนพิเศษคนสำคัญแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เสน่ห์ของคุณนั้นมันลดลงนะโชคลาภเองก็จะถูกลดทอนลงด้วยอีกทั้งศัตรูในที่ทำงานก็จะเกิดด้วยนะครับโดยเฉพาะเป็นคนที่ไม่ได้สนิทสนมกันนะแต่ว่าต้องมาได้มาทำงานร่วมกันก็อาจจะมีความ ไม่กินแหนงแคงใจกันอยู่นะครับนะแต่ว่ากับเหล่าญาติๆกับคนสนิทกับเพื่อนสนิทเนี่ยไม่มีปัญหานะรักใคร่กันดีนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะอาจจะมีความบาดหมางใจกับคนบางคนได้นะครับใช้กับว่าคนบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะครับเพราะว่าส่วนมากนั้นเป็นมิตรกับคุณดีอยู่แล้วขอให้ระมัดระวังจุดนี้เท่านั้นเองนะครับอีกทั้งสุขภาพนะตั้งแต่ประมาณวันที่สามสิบมีนาไปจนถึงวันที่ เจ็ดกรกฎาคมนะครับปีหกสิบห้านี่แหละนะ มฤตยูยังคงถึงลัคนาจุดเกิดอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับกับทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ยอดวิวนะครับยอดแชร์ยอด Subscribe ติดตาม ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับคุณความดีงามแต่เก่าก่อนที่สั่งสมมาก็ขอให้คุ้มครองภัยสิ่งไม่ดีอย่าให้ได้ผ่านพบเจอขอให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งดีๆให้มีสติให้มีปัญญานะครับมีความเฉลียวฉลาดทันคนทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของสังคมและสุดท้ายก็ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้คล่องมือนะครับสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองหากแม้แต่ปรารถนาในทรัพย์สินของมีค่าใดๆก็ขอให้สมดังตั้งใจหวังนะครับสวัสดีครับ